จับตากระบะ Isuzu D-Max ลุ้นเปิดตัวรุ่นใหม่ในไทย หลังมีข่าวถึงการอัปเดตกันอย่างหนาหู จากทาง Official Fanpage อย่างเป็นทางการอย่าง All New Isuzu D-Max ว่า Isuzu จะเตรียมเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่อย่าง Isuzu D-Max ที่จะอัปเดตอุปกรณ์และปรับออปชั่นประจำปี สองพันยี่สิบหก ดังกล่าว โดยทางแฟนเพจมีการบอกใบ้มาว่า รถใหม่ฟังก์ชันใหม่มาแน่เร็วๆนี้ จึงมีความเป็นไปได้สูงว่า Isuzu อาจถูกถ่ายทอดออปชั่นใหม่ๆจาก พี พี วี อย่าง Mu-X ลงในกระบะ D-Max รุ่นใหม่นี้ หลังจากที่ยอดขายกระบะ D-Max เริ่มดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง และถ้าหากถ่ายทอดออปชั่นจาก Mu-X ลงในกระบะ D-Max รุ่นใหม่ โดยเฉพาะกล้องมองรอบคัน และพวงมาลัยไฟฟ้า ที่กลับยังไม่มีมาให้ในโฉมปัจจุบัน จะถือว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตลาดรถกระบะในไทย และเพิ่มความสดใหม่ให้รถดูน่าสนใจมากขึ้นได้ไม่มากก็น้อย สำหรับกระบะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ในโมเดลรุ่นปรับอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด หลักใหญ่ใจความคงหนีไม่พ้นการเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆ ลงในกระบะรุ่นนี้ โดยในการเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆนี้ มั่นใจได้ว่าตัวรถจะเพิ่มความสดใหม่ได้มากน้อยแค่ไหน หากดูที่รถในกลุ่ม พี พี วี อย่าง Isuzu Mu X จะพบว่ามีออปชั่นหลายอย่างที่ยังเหนือกว่ากระบะไปอยู่บ้าง โดยเฉพาะเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ระบบพวงมาลัยบังคับเลี้ยวด้วยไฟฟ้า อี พี เอส Disc Brake ทั้ง สี่ ล้อ และอีกออปชันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเป็นอีกออปชันหนึ่งที่สงวนเฉพาะ Mu X รุ่น อาร์ เอส เท่านั้น และถ้าหากถ่ายทอดออปชันเหล่านี้ลงในกระบะ D-Max รุ่นใหม่ อย่างน้อยก็ควรที่จะติดตั้งกล้องมองรอบคันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานมาได้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อาจเพิ่มออปชันเหล่านี้ลงในตัวท็อปเกรดสูงก็ยังดี แม้แต่พวงมาลัยไฟฟ้าก็คาดว่าจะเพิ่มมาให้ด้วยเช่นกัน และถ้าติดตั้งพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ก็จะสามารถรองรับระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง เอ ดี เอ เอส เวอร์ชันใหม่ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะระบบช่วยคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน และสามารถหน่วงพวงมาลัยกลับสู่ช่องทางได้โดยอัตโนมัติ ส่วนออปชันอื่นๆ อย่างดิสเบรก สี่ ล้อ และเบรกมือไฟฟ้า ลุ้นว่าจะถ่ายทอดออปชันลงใน Isuzu D-Max รุ่นใหม่หรือไม่ ส่วนกระบะตัวแต่งซิ่งอย่าง D-Max X Series ลุ้นจับตาเครื่องยนต์รุ่นใหม่กับ สองจุดสอง ลิตร Max Force Diesel Turbo หลังจากได้แนะนำเครื่องตัวใหม่นี้ลงในกระบะ D-Max และ Mu-X ได้เกือบปีแล้ว เหลือแค่รุ่น X Series สองพัน ยี่สิบห้า ที่ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรดีเซลเทอร์โบรุ่นเดิม โดยคาดว่า X Series รุ่นใหม่ อาจแนะนำเครื่อง สองจุดสอง ลิตร รุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีด เพื่อเอามาทดแทนเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร รุ่นเดิม แต่พอหลังจากที่เปิดตัว X Series โฉมใหม่ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หลังๆมานี้ เริ่มเงียบหายไปจากตลาดบ้าง แล้วและหลังจากเปิดตัวเครื่อง สองจุดสอง ลิตรใหม่ แทบไม่ได้มีการอัปเดตตัวรถถึง X Series เลยแม้แต่น้อย ไม่แน่ใจว่าอนาคตในโฉม D-MAX X Series จะได้ไปต่อหรือไม่ ส่วนในรุ่น V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ลุ้นกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร จะมีให้เลือกในตัวขับ สี่ หรือไม่ หรือจะยังมีแค่เฉพาะเครื่อง สามจุดศูนย์ อยู่ต่อไปเหมือนเดิม นี่คือการสรุปความน่าจะเป็นที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในกระบะ ISUZU D-MAX รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่ว่ากันว่ารถใหม่ฟังก์ชันใหม่ที่กำลังจะมา จะมีอะไรใหม่ไปจากรุ่นเดิมบ้าง และถ้าหากจัดสเปคออปชั่นใหม่ๆ จากรุ่นพี่อย่าง มิว เอ็กซ์ จะสร้างมาตรฐานตามยุคสมัยใหม่ในวงการกระบะเมืองไทยได้หรือไม่ สุดท้ายนี้ต้องรอติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย ภายในเดือนตุลาคมนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง BassMania จะนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด คิดเห็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ และลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่นี่เช่นเดิมค่ะ